สวัสดีครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ ห้วยม่วงครับสวนสาธารณะห้วยม่วง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราก็จะมา warm กันสัก 10K นะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบว่าเป็นยังไง โอเค มีสนามบาส มี ผู้คนก็กำลังเยอะ นี่นะครับสำหรับบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเราไป warm กันนะ Dynamic Stretching 5 นาที แล้วเราก็ warm วิ่ง warm เลย สนามเครื่องบินด้วยครับ เครื่องบิน โอเคไปกันดีกว่า บรรยากาศก็ มีบึงครับ มีบึง ค่อนข้างที่จะ กว้างใหญ่เลยทีเดียว บรรยากาศก็สวยงามมาก แต่ไม่รู้ว่ารอบหนึ่งนี้จะประมาณกี่โล ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดกัน เพจ6ครับเบาๆ ซับหนึ่ง บรรยากาศเราได้นะครับบรรยากาศ ขณะนี้เวลา 5 โมงแล้ว 5 โมงเย็นแต่ว่าแดดยังไม่ลงเลย เราวิ่งกันไปไปกันต่อกัน ได้การครับได้การ จวด จำแจ๋ว target sub หนึ่ง ได้หรือเปล่าครับวันนี้ รอติดตามชมไป จบลงไปแล้วนะครับ วิ่งรอบหนึ่ง ประมาณ2 โลครับรอบหนึ่ง รอบ ห้วยม่วง สวนสาธารณะห้วยม่วง อุบลราชธานีครับ ซัดไปเพจ540ได้การครับเอาเรื่อง บรรยากาศก็สวยงามครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ชมบรรยากาศ โดยเฉพาะสีชมพูครับ แจ่ม ก็คนวิ่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาส มาที่อุบลราชธานีก็ มาวิ่งได้ที่สวนสาธารณะห้วยม่วง รอบหนึ่ง2 โล มี รอบของจักรยานแล้วก็รอบของวิ่ง นะครับ ก็สามารถที่จะ มาออกกำลังกาย ได้ อันนี้นะครับคือวิ่ง นี่ครับ วิ่ง ส่วน อีกเลนหนึ่งก็จะเป็นจักรยาน ก็จะมีรูปจักรยานนะครับ นี่ครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป วิ่งกันต่อรอบแรกเราวิ่ง ตรง <coughs> เลนวิ่งนะครับเดี๋ยวรอบนี้จะลองวิ่งตรงเลนจักรยานดู ว่าเป็นไง โอเคครับ นี่ครับภายใน ระหว่างกลาง ห้วยม่วง ก็จะมีสะพาน เอาไว้ วิ่ง อย่าเรียกว่าทางลัดเลยนะครับเรียกว่าสะพานเชื่อมแล้วกัน เผื่อใครเบิดอะไรงี้ก็จะได้เดินลัดไป ว่ากันไป แต่เรายังไม่เบิดครับ เรายังไปได้ต่อ พูดแล้วก็ไป ไม่ไหว โอ้ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ ก็ระวังฮีทสโตรกด้วย ดื่มน้ำ เยอะๆ เดี๋ยวผมจะพาไป ทำท่าวอร์มก่อน ไปครับวิ่งกันต่อ ครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ วิ่ง รอบ อ่างเก็บน้ำห้วยม่วง สวนสาธารณะห้วยม่วง จังหวัดอุบลราชธานี เป้าหมาย sub 1ครับ 10K ตอนนี้ภารกิจเราก็ทำได้อยู่นะครับ หลังจาก ห่างหายจากวงการวิ่งไปประมาณ 4-5 วัน ก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างที่ดีครับ เอาไปเลย 10 กะโหลก ส่วนผู้คนมาวิ่งก็ค่อนข้างที่เยอะครับ คนมาออกกำลังกายนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืม กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ เพื่อสุขภาพที่ดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning.